สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทำงานว่าง ก็เลยสิขึ้นไปสวนเทิงภูเขาค่ะ สิไปเก็บเอาผัก ใบขึ้นฉ่ายฝรั่งหรือว่า celery กับหมากซุกินี่มา แพ็คใส่ถุงใส่ซองแช่แข็งไว้กับพี่น้องเสียดายมันกินบ่ทันค่ะพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ ไปเก็บผักกันเลยค่ะ พามาเก็บหมากสควอชหมากซุกินี่ค่ะพี่น้อง แช่แข็งไว้แต่กิน Her det er en fin squash. Og så her en squash til. Her er det selleri som jeg liker det veldig godt. เก็บใบมะระ Her plukker jeg karelabla. อันนี้ก็เป็นผักบุ้งที่เก็บ ไว้แล้วค่ะนี่ก็สิมาล้างนะคะ Så begynner jeg å vaske alle grønnsaker som jeg har plukket. อันนี้ก็ celery ใบ celery หรือว่าใบขึ้นฉ่ายฝรั่งที่เราเก็บมานะคะ เราก็สิล้างแล้วก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็หมากซุกินี่หรือหมากสควอช ภาษานอร์เวย์เนาะค่ะเนาะเราก็สิล้างแล้วเอา ล้างก่อน นี่ก็เป็นใบมะระที่เก็บแล้วค่ะ ก็สิล้างก่อนเนาะค่ะเนาะ
นี่ก็เป็นใบ celery หรือว่าใบขึ้นฉ่ายฝรั่งเนาะค่ะเนาะที่สิเอา ไปแช่แข็งไว้ถ้ากินหน้าหนาวค่ะพี่น้อง ก็หมากสควอชสควอช อันนี้ก็ ใบ มะระค่ะพี่น้องที่เราล้างแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็สิมาจัดการแพ็คใส่ถุงค่ะ Her skal jeg skjære opp squash i små biter. เราก็สิมาหั่นหมากซุกินี่เป็นชิ้นสำหรับใส่แกงนะคะพี่น้อง หั่นเป็นชิ้นน้อยๆสำหรับพอดีใส่แกงนะคะ Når det er ferdig kuttet opp, skal jeg legge den i pose.
หลังจากเราหั่นเสร็จแล้วเราก็สิมาแพ็คใส่ถุงเนาะค่ะเนาะ ถุงหนึ่งเราก็สิกะประมาณว่าเราได้แกงเทื่อหนึ่งน่ะค่ะ แกงหม้อน้อยค่ะสำหรับกินคนเดียวค่ะ Her er det ferdig pakket. Her det er selleribladene som jeg skal kutte opp i små biter. สำหรับใบเซเลอรี่หรือว่าขึ้นฉ่ายฝรั่งเราก็สิมาหั่นเป็นท่อนสำหรับใส่แกงหรือว่าใส่สุกี้นะคะ หั่นเป็นท่อนๆ Etter at de er ferdig kuttet, skal jeg legge den i små poser.
พอหั่นเสร็จแล้วเราก็สิมาแพ็คใส่ถุงยางสำหรับใช้ครั้งหนึ่งนะคะแต่ละถุง
Etter at de er ferdig pakket, trekker jeg luft ut av posen og bruker stikk til å holde det sammen.
Så skriver jeg navn og dato på, slik at jeg husker det. พอเราแพ็คใส่ถุงเสร็จแล้วเราก็สิมาบีบไล่ลมออกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอายางรัดไว้ให้แน่นค่ะ แล้วก็เราก็สิมาเขียนชื่อติดไว้ค่ะ กันลืมกันหลงเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นขึ้นฉ่ายที่เราแพ็คใส่ถุงแล้วก็เขียนชื่อติดไว้ล่ะค่ะ Ha den er karelleblad, så kan jeg legge det opp i pose og trykke luft ut av posene.
นี่ก็คือใบมะระ เราก็สิมาแพ็คใส่ถุงแล้วก็บีบไล่ลมออกค่ะ แพ็คใส่ถุงเสร็จแล้วเราก็สิมาเขียนชื่อเขียนวันที่ไว้ค่ะ นี่ก็เป็นผักที่เราแพ็คใส่ถุงเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะก็มีใบมะระ มีใบขึ้นฉ่าย มี หมากซุกินี่ที่เราหั่นเป็นชิ้นล่ะค่ะ
นี่ก็เป็นผักที่เก็บมาล้างแล้วก็มาแพ็คใส่ถุงไว้เนาะค่ะเนาะแล้วก็สิเอาเข้าใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ ขึ้นฉ่ายนี่ข้อยก็มักกินกับสุกี้พี่น้อง ข้อยกินดู๋เพราะว่ายามมื้อแลงเลิกงานมาค่ำๆดึกๆมันบ่ หิวมากะเออ มีเนื้อมีหยังในช่องฟรีซในตู้ฟรีซเราก็ไปเอาออกมา ทิ้งใส่หม้อกะเฮ็ดกินง่ายๆค่ะพี่น้อง อันใบมะระนี่ก็เวลาเราก็อยากกินอ่อม ไก่อ่อม กบจั่งซี้เราก็เอาออกมาใส่ค่ะเพราะว่ามันหาซื้อยากค่ะมันบ่ค่อยมี อันในนอร์เวย์น่ะค่ะถ้าเรามีในตู้แช่แข็งมันก็อุ่นใจเนาะค่ะเนาะเราอยากกินยามใดเราอยากได้ยามใดเราก็เอาออกมาใส่ในอ่อมในแกงเราค่ะ มักอันซุกินี่ก็คือกัน กินบ่ทันค่ะพี่น้องมันก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เสียดายอันอันที่ให้หมู่กินก็ให้อยู่ค่ะแต่ว่าสำหรับเจ้าของเองก็ กินบ่ทันก็เฮ็ดแบบนี้ไว้ล่ะค่ะเอามาแกงใส่ไก่เอามาแกงใส่ปลาก็สะดวกสบายดีค่ะทิ้งลงหม้อ น้ำร้อนๆเลยค่ะ สะดวกสบายดีค่ะเฮามีในตู้แช่แข็งเฮาอยากกินยามใดเฮาก็ออกมาเฮ็ดค่ะ ที่จริงซื้อในร้านค้ามันก็บ่แพงดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าบางเทื่อ คิดเฮาคิดอยากกินเดี๋ยวนั้นจั่งซี้นะ เออถ้าเฮาว่าเฮามีในช่องแช่แข็ง เฮาก็ออกมาเฮ็ดเลยค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ปลูกผักแล้วกินบ่ทันเนาะค่ะเนาะก็เป็นวิธีถนอมอาหารถนอมผักไปกินหน้าหนาวแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง กะมื้อนี้กะเท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ